ศึกรถ eco car เดือด Honda และ Nissan ไม่ยอมแพ้เตรียมหมัดเด็ดสู้เจ้าตลาดหวังลดความร้อนแรงของ Yaris ATIV ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมาย เพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ นับตั้งแต่ที่พี่โตรัวหมัดเด็ดตอกหน้าคู่แข่งด้วยการเปิดตัว All New Toyota Yaris ATIV ที่มาพร้อมกับออปชั่นจุกๆ ในราคาที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าว ก็เรียกได้ว่าสามารถโกยคะแนนเสียงจากมิตรรักแฟนเพลงไปได้อย่างล้นหลาม แต่มีหรือที่คู่ปรับร่วมชาติอย่าง Honda และ Nissan จะยอมอยู่เฉย แว่วๆมาว่าทั้งสองค่ายอาจกำลังซุ่มเตรียมไพ่เด็ดรอเซอร์ไพรส์หวังครองใจแลกใบจองอยู่ก็เป็นได้ บอกเลยวงการอีโคคาร์ต้องมีสะเทือน จะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยครับ โอไฮโอโกไซมัส เรามาเริ่มกันที่รุ่นยอดฮิตขวัญใจชาวไทยจากค่ายญี่ปุ่นอย่าง Honda City รุ่นปัจจุบัน ที่ตอนนี้ก็มีอายุประมาณ 3 ปีเศษๆนับตั้งแต่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในบ้านเรา เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2019 ที่ผ่านมา คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร หากทางค่ายจะเตรียมงัดหมัดเด็ด เปิดตัวรุ่นปรับโฉมออกมาโลดแล่นให้คนไทยได้จับจองกันอีกครั้ง ล่าสุดมีมือดี ส่งรูป City Minor Change ตัวใหม่ ที่กำลังวิ่งทดสอบในไทย พร้อมทะเบียน TC หรือ Test Car แบบชัดเต็ม 2 ตา ไปให้สื่อรถยนต์ชื่อดังอย่าง Headlight Mag ซึ่งถ้าดูจากรูปจะเห็นว่า City คันนี้จะเป็นรุ่นซีดาน 4 ประตู ดีไซน์ภายนอกมาพร้อมกับกันชนหน้าและกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ แต่เหมือนจะลืมทำสี มีการปรับแต่งให้ดูดุดันขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่บริเวณมุมกันชนหน้า หรือสเกิร์ตข้างที่ถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยว และหากเราว้าไปดูรูป spy shot จากสื่อยานยนต์ของอินเดียจะเห็นว่า ทางค่ายมีการปรับดีไซน์กันชนด้านหลัง และน่าจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งแผงทับทิมสะท้อนแสงจากแนวตั้ง ให้ไปอยู่ตรงชายกันชนล่างอีกด้วย หลังจินตนาการผ่านรูปหลุดกันไปแบบพอหอมปากหอมคอ หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วขุมพลังของเจ้ารถคันนี้จะมีการปรับเปลี่ยนด้วยไหมนะ ที่สุดคาดการณ์ว่า City จะยังคงคอนเซปต์เครื่องยนต์น้ำมันล้วนและขุมพลังไฮบริด eHEV ที่มีอยู่ในปัจจุบัน น่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ Honda City ในไทยจะมีเครื่องยนต์ให้เลือกอยู่ 2 แบบ เครื่องบล็อกแรกจะเป็นเครื่องเบนซิน 1 ลิตร 3 สูบ ให้กำลังสูงสุด 122 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 173 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ส่วนขุมพลังที่ 2 จะเป็นเครื่องเบนซินไฮบริด 1.5 ลิตร 4 สูบ ให้กำลังสูงสุด 98 แรงม้า แรงบิด 253 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ให้กำลังสูงสุด 109 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 253 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT ถ้า Honda ไทยจะใจดีอัพสเปคเครื่องยนต์แล้วล่ะก็อาจจะแค่ปรับจูนให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นเท่านั้น และถ้าให้พูดถึงระบบความปลอดภัย Honda City รุ่น 1 ลิตรเทอร์โบที่ขายอยู่ตอนนี้ ยังให้ออปชั่นมาห่างชั้นค่ายอื่น รอบนี้ทางค่ายเลยอาจใจดีอัดออปชั่นในรุ่นปรับโฉมทุกรุ่นย่อยแบบจุกๆ ไม่ว่าจะเป็น Honda Sensing ตามรอย HR-V และ Civic โฉมใหม่ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ ไม่แน่นะ ถ้า Honda ไทยจะเลิกกักยอมปล่อยกล้อง 360 องศามาให้ City โฉมใหม่ หวังเอาใจแฟนคลับ เพื่อฟาดคู่แข่ง Yaris ATIV ให้สิ้นลายก็เป็นได้ ก่อนที่เราจะข้ามค่ายพาไปดูเจ้าพ่อตลาดวาย Nissan ฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ Nissan เองก็ถือว่าเป็นอีกค่ายที่มีรถ eco car ขายอยู่กับเขาเหมือนกัน ซึ่ง Almera เองก็เพิ่งเปิดตัวรุ่นปรับโฉมไปเมื่อปี 2021 ที่ผ่านมา รอบนี้พี่ Nissan ยอมลงทุนลบฉายาเจ้าพ่อตลาดวายด้วยการปรับโฉม Almera ให้มีรูปร่างหน้าตาที่ทะมัดทะแมงและดูสมส่วนมากขึ้น แถมหลังจากเปิดตัวก็ดูจะได้เสียงตอบรับจากแฟนๆไปพอสมควร แต่ก็ยังไม่อาจต้านทานกระแสของ Yaris ATIV โฉมใหม่ ที่ร้อนแรงทะลุ 100 องศาไปได้ แน่นอนว่า Almera เองก็ยังมีจุดที่ควรปรับปรุงอยู่เหมือนกัน เราเลยจะพาทุกคนไปส่อง Almera สเปคอเมริกา หรือ Nissan Versa ที่เพิ่งปรับโฉมไปหมาดๆ ก่อนที่ไทยอาจตามรอยปรับอุปกรณ์สู้ศึกเก๋งเล็กที่แสนจะดุเดือดในครั้งนี้ Nissan Almera สเปคอเมริกา มีการปรับดีไซน์ภายนอกให้ดูสดใหม่มากขึ้น โดยจะมาพร้อมกับกระจังหน้า V-Motion เป็นซี่ๆแนวนอนสีดำดีไซน์ใหม่ ที่มีการออกแบบให้กว้างและสูงขึ้นกว่าเดิม บวกกับกระจังหน้าที่ผ่านการชุบโครเมียมเป็นกรอบรูปตัว V พร้อมโลโก้ Nissan แบบใหม่ ตบท้ายด้วยล้ออลลอยไซส์ใหญ่เต็มซุ้มล้อสี two-tone ขนาด 17 นิ้ว ก็ยิ่งทำให้ตัวรถดูหล่อเท่ ลืมภาพ Almera แบบเดิมๆออกไปได้เลย ส่วนดีไซน์ภายในก็ถือว่าแตกต่างจากบ้านเราอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มผ้าสีแดง chambray ตกแต่งตัวเบาะเพื่อเพิ่มความสปอร์ต พร้อมดีไซน์ชุดเบาะหลังใหม่ ปรับพนักพิงให้สูงขึ้น แถมยังสามารถพับแบบ 60-40 ได้อีกต่างหาก บอกเลย Almera สเปคไทยยังไม่มีแบบนี้นะจ๊ะ นอกจากนี้ Almera สเปคอเมริกายังมีออปชันมากกว่าที่ไทยอีกหลายจุด อย่างที่ชาร์จมือถือแบบไร้สายและที่เสียบสาย USB Type C บริเวณช่องเก็บของตรงคอนโซลกลาง ในขณะที่สเปคไทยจะได้แค่ USB Type A เท่านั้น หากทางค่ายหวังจะต่อกรกับคู่แข่งในตลาด ระบบความปลอดภัยก็ถือเป็นอีกหนึ่งออปชันที่ควรเพิ่มเข้ามาในรุ่นปรับโฉม เพราะคู่แข่งใน segment เดียวกันอย่าง MG5 ก็เปิดศึกอัดออปชันมาให้แบบไม่กักตั้งแต่เปิดตัว รวมไปถึงตัวจี๊ดอย่าง Yaris ATIV ของพี่โต มาทีหลังแต่จัดมาให้จุกกว่า ถ้า Nissan อยากจะช่วงชิงบัลลังก์รถอีโคคาร์ขวัญใจคนไทยแล้วล่ะก็ อาจจะต้องยกฟังก์ชันล้ำๆจากสเปคอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมท ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมการตรวจจับคนเดินถนน ไฟสูงปรับอัตโนมัติ และระบบเบรกอัตโนมัติด้านหลัง ซึ่งหากทางค่ายยอมอัดออปชั่นมาให้สักครึ่งหนึ่งของสเปคอเมริกา บอกเลยงานนี้ปังปุริเย่ขายดีตามรอย Nissan Kicks แน่นอน ถ้าเราย้อนกลับไปดูยอดขายรถในกลุ่ม B segment หรือ Eco Car 4 ประตู ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายน 2022 ที่ผ่านมาจะเห็นว่า Honda City สามารถกวาดยอดขายสูงถึง 17,192 คัน หรือคิดเป็นส่วนแบ่งการตลาดที่ 26% แต่ก็ยังเป็นรอง Yaris ATIV ที่พอเปิดตัวโฉมใหม่ ก็ทำยอดขายติดจรวดแซง City ไปได้แบบนิ่มๆ ในขณะที่ Nissan Almera ครองอันดับ 5 ด้วยยอดขาย 8,001 คัน หรือคิดเป็นส่วนแบ่งการตลาดประมาณ 11.5% พวกเราคาดว่าทั้ง Honda และ Nissan ต่างก็ต้องเร่งแก้เกมยอดขาย โดยทาง Honda น่าจะเผยโฉม City Minor Change โฉมใหม่ในช่วงต้นปี 2023 นี้ ส่วน Nissan Almera ถึงแม้ตอนนี้จะยังนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวไม่มีข่าวเล็ดรอดอะไรออกมา แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ทางค่ายจะยอมเปิดตัวกระตุ้นยอดขายกันอย่างเร็วที่สุดในช่วงปลายปี 2023 นี้ นี่จึงอาจเป็นก้าวสำคัญของ Honda และ Nissan ที่จะกลับมาสร้างแรงสั่นสะเทือนหวังพลิกกลับมาโกยยอดขายโมเดลหลักของค่าย เตะตัดขาพี่ใหญ่ร่วมชาติก็เป็นได้ ต้องยอมรับจริงๆ ว่าการปรากฏตัวของ Toyota Yaris ATIV โฉมใหม่ทำให้วงการรถ Eco Car กลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่ยังเป็นเครื่องยืนยันว่าแฟนๆชาวไทยก็ยังให้ความสนใจรถประเภทนี้กันอยู่ทำให้ค่ายอื่นๆ โดยเฉพาะค่ายยักษ์ใหญ่ อย่าง Honda หรือแม้แต่เจ้าพ่อตลาดวายอย่าง Nissan อาจต้องใส่เกียร์เดินหน้าเต็มกำลัง อัดออปชั่นรอปรับโฉมกันแบบเต็ม max หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อไหร่ เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กันก่อนใครแน่นอน และคุณล่ะครับ รอรุ่นปรับโฉมของทั้งสองค่ายนี้กันอยู่หรือเปล่า อยากให้แต่ละค่ายปรับอะไรกันบ้าง มาร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ